สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day by Day Podcast อี พี ที่ สามสิบเจ็ด วันนี้เราอยู่ในหัวข้อเล่าเรื่องราวชีวิตของคุณ ชีวิตของคริสเตียนกำลังสะท้อนถ้อยคำของพระเจ้า โดยที่เราอาจไม่จำเป็นต้องพูด เพราะว่าชีวิตของเราก็คือเรื่องราวนั้นนั่นเองค่ะ พระเจ้าได้ประทานให้คุณมีเรื่องราวชีวิตที่จะบอกเล่าให้คนอื่นเมื่อคุณมาเชื่อพระเจ้า เราก็เหมือนกับผู้สื่อสารของพระเจ้า พระองค์ต้องการตรัสแก่โลกผ่านคุณ ในสองโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบเจ็ด เปาโลก็กล่าวว่า เราพูดความจริงต่อพระพักตร์พระเจ้าในฐานะผู้สื่อสารของพระเจ้า เรามีประสบการณ์มากมายที่พระเจ้าต้องการใช้เพื่อนำคนอื่นเข้ามาในครอบครัวของพระองค์ พระคัมภีร์หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบ ได้กล่าวอีกด้วยว่า คนเหล่านั้นที่เชื่อในพระบุตรของพระเจ้ามีคำพยานของพระองค์อยู่ในตัวเขา เรื่องราวในชีวิตของคุณแบ่งได้ออกเป็นสี่ส่วนด้วยกัน อย่างแรกคือคำพยานของคุณ เรื่องราวที่ว่าคุณนั้นได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ของคุณกับพระเยซูอย่างไร สอง บทเรียนชีวิตของคุณ หรือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าได้ทรงสอนคุณผ่านเหตุการณ์ต่างๆ อย่างต่อมาคือความร้อนรนในทางของพระเจ้า คือเรื่องที่พระเจ้าทรงปั้นไว้เพื่อให้คุณได้ใส่ใจมันมากที่สุด และอย่างสุดท้ายก็คือข่าวประเสริฐ คือเรื่องราวของความรอดที่พระเจ้าได้ทรงส่งพระเยซูมาบังเกิดบนโลกนี้ และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อพวกเราคนบาปทุกคน เรื่องราวชีวิตที่ประกอบด้วยคำพยานของคุณ เป็นเรื่องราวที่เล่าว่าตั้งแต่ก่อนที่เราจะมารู้จักพระเยซู จนถึงตอนที่เราได้มารู้จักพระองค์ พระองค์นั้นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างไร เปโตรบอกเราว่า พระเจ้านั้นทรงเลือกเราเพื่อทำงานของพระองค์ และพูดเพื่อพระองค์ คุณค่าของอีกอย่างหนึ่งของคำพยาน คือมันสามารถทะลุการปกป้องทางความคิดของหลายๆคนที่ไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ แต่จะยอมเชื่อฟังเรื่องราวชีวิตส่วนตัวที่ดูธรรมดามากกว่า และนั่นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อาจารย์เปาโลใช้คำพยานของท่านถึงหกครั้งเพื่อเล่าข่าวประเสริฐแทนที่จะอ้างข้อพระคัมภีร์นั่นเอง พระคัมภีร์กล่าวว่าจงเตรียมพร้อมเสมอที่จะอธิบายกับทุกคนที่ขอทราบเหตุผล เกี่ยวกับความหวังของพวกเธอ คุณค่าอีกอย่างหนึ่งของคำพยาน คือมันสามารถทะลุการปกป้องทางความคิดของหลายๆคนที่ไม่ได้ยอมรับในสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ แต่จะยอมฟังเรื่องราวชีวิตส่วนตัวที่ดูธรรมดามากกว่า และนั่นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อาจารย์เปาโลใช้คำพยานของท่านถึงหกครั้งเพื่อเล่าข่าวประเสริฐแทนที่จะอ้างข้อพระคัมภีร์นั่นเอง พระคัมภีร์กล่าวว่าจงเตรียมพร้อมเสมอที่จะอธิบายกับทุกคนที่ขอทราบเหตุผล เกี่ยวกับความหวังของพวกเรา และให้ตอบคำถามด้วยความสุภาพอ่อนโยนและด้วยความนับถือ วิธีที่ดีที่สุดที่จะเตรียมพร้อมคือการเขียนคำพยานของเราและท่องจำ แล้วท่องจำประเด็นสำคัญสำคัญแบ่งออกเป็นสี่ส่วนได้แบบนี้ อย่างแรก ชีวิตของเราเป็นอย่างไรก่อนที่จะได้พบกับพระเยซู อย่างที่สอง เรารู้ว่าเราต้องการพระเยซูได้อย่างไร สาม เรามอบชีวิตของเราแด่พระเยซูอย่างไรบ้าง สี่ พระเยซูเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างไรหลังจากที่เรามาพบกับพระองค์ แน่นอนค่ะ คุณมีคำพยานอื่นๆอีกมากมาย นอกเหนือจากเรื่องความรอดของคุณ คุณมีเรื่องราว ประสบการณ์ทุกรูปแบบ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงช่วยเหลือคุณ และเราสามารถทำรายการของปัญหา สถานการณ์ หรือวิกฤตทุกอย่างที่พระเจ้าทรงนำให้คุณผ่านพ้นมา แล้วจงไวต่อความต้องการ และใช้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนที่ไม่เชื่อให้มากที่สุด สถานการณ์ที่แตกต่าง ย่อมต้องการคำพยานที่แตกต่างกัน เรื่องราวชีวิตของคุณคือความจริงที่พระเจ้าได้ทรงสอนคุณจากประสบการณ์กับพระองค์ สิ่งเหล่านี้คือบทเรียนและความเข้าใจ เรื่องราวชีวิตของคุณคือความจริงที่พระเจ้าได้ทรงสอนคุณจากประสบการณ์ของคุณกับพระองค์ สิ่งเหล่านี้คือบทเรียนและความเข้าใจที่คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้า เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ปัญหา การทดลอง และด้านอื่นๆของชีวิต ดังนั้นแล้วเราสามารถพาคนที่เรารู้จัก หรืออยากให้เขาได้รับความรอดนั้น โดยการเชิญพวกเขามาคริสตจักร บอกเรื่องราวของคุณ หรือพาพวกเขาไปทานอาหาร อธิษฐานเผื่อพวกเขาทุกวัน จนกว่าเขาจะได้รับความรอด อย่าพลาดโอกาสที่พระเจ้าประทานให้แก่คุณ พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า จงใช้โอกาสของท่านอย่างเต็มที่ในการบอกข่าวประเสริฐแก่คนอื่น จงฉลาดในการติดต่อกับพวกเขาทุกๆครั้ง หากคุณกล้าที่จะประกาศกับเพื่อนของคุณที่คุณห่วงใยเขามากพอ กล้าที่จะประกาศข่าวประเสริฐให้เขาได้ฟัง เชื่อว่าเขาจะต้องขอบคุณเธอในวันที่พวกเราได้พบกันอีกครั้งบนสวรรค์ ลองจินตนาการถึงความยินดีที่ได้ทักทายคนในสวรรค์ ซึ่งคุณได้ช่วยพวกเขาให้ได้ไปที่นั่นสิคะ ความรอดนิรันดร์ของใครคนหนึ่งสำคัญกว่าทุกๆสิ่งที่คุณจะทำสำเร็จได้ในชีวิตนี้ ขอพระเจ้าจะประทานความกล้าให้ทุกๆคนที่จะประกาศข่าวประเสริฐนี้ให้แก่คนที่คุณรัก และห่วงใยได้ฟังกันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพร และไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ